<laughs> I'm just trying to um, figure out how to ask, but um, like I'm wondering if uh, mindfulness is also an awareness is also the same as letting go.
เขาเคสอยากจะถามว่าการฝึกสติเนี้ยในคำว่า awareness กับ letting go หมายถึงว่ามีสติมีมีความตื่นรู้ขึ้นมากับการปล่อยวางอะในมุมของพี่เป็นสิ่งเดียวกันไหมคะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเพิ่งได้เรียนรู้จากหลวงตาฮะคือแต่ก่อนเนี่ย เวลาผมเข้าใจคำว่าอ่าน อ่านอาการคำว่าปล่อยวางหรืออาการ วิสังขารเนี่ยผมมักจะนึกเป็นภาพนี้ เสมอจนผมเพิ่งมาเข้าใจจากหลวงตาครับว่า อาการปล่อยวางเนี่ยไม่มีมือนี้ไม่มีไอคนนี้ปล่อย แต่อาการปล่อยวางคือปล่อยไอคนเนี้ยให้มันเป็นไปแล้วให้มันเป็นอย่างเงี้ย คราวเนี้ยอันเนี้ยคือเป็นนิยามแรกที่ผมเพิ่งรู้ภายในช่วงสองสัปดาห์นี้แล้วก็เรียนรู้อย่างเข้มข้นมากในสองสัปดาห์นี้ว่า มันเป็นนิยามที่ทำให้ผมรู้ว่าทิศทางในการเจริญสติก็คือ การมีสติที่จะอยู่กับภาวะปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้น มันจึงเริ่มต้นจากความเข้าใจ concept ที่หลวงตาบอกก่อนว่าความปล่อยวางเป็นยังไงแล้วเวลามีมุมมองที่ถูกต้องว่าปล่อยวางเป็นยังไงเวลาเจริญสติมันจะไปตามนั้นมันจะตามกันเหมือนแต่ก่อนที่ผมคิดว่าการปล่อยวางเป็นอย่างนี้ดังนั้นการโทษนะฮะดังนั้นการเจริญสติของผมจึงพยายาม ทำสมาธิเยอะๆเพื่อให้เหลือแค่สองอย่างคือผู้รู้กับสิ่งถูกรู้ แล้วก็ทำยังไงก็ได้คือนั่งพิจารณามันไปแล้วถ้าฟุกมันจะเกิดอาการสัญญาดับแล้วปล่อยซึ่งก็ไม่เกิดบ่อย แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอาการที่ยิ่งทำมันยิ่งต่อยอดไปเรื่อยๆเหมือนที่ผมบอกแต่พอนั่งเปลี่ยนมุมมองว่าการปล่อยวางเป็นอีกความหมายหนึ่งคือปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไป พฤติกรรมของจิตเป็นไปพฤติกรรมของเวทนาเป็นไปพฤติกรรมของความคิดเป็นไปพฤติกรรมของกายเป็นไปแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้น สติจะเป็นลักษณะของการ ปล่อยให้มันเป็นไปตามการปล่อยวางนั้น ดังนั้นนิยามคำว่าปล่อยวางจะเป็นตัวกำหนดรูปแบบของสติและการรู้ อันนี้ my two cents also เป็นความเห็นของผมเช่นกัน จากความเข้าใจในช่วงสองสัปดาห์นี้ฮะ ฮะ
Oh, I, I didn't really hear the last part of the translation. Uh,
Okay, the conclusion is mindfulness is mindfulness. It's just the two. But for me, it starts from the perspective. For me, the perspective of the release or detachment. At first, I think the releasing or detachment is there is something, release something. That is the normal concept of everyone that born with the common sense. It's common sense for the human. There is someone release something. I always think like that. I just have the satori <laughs> or something when I heard from หลวงตา that no, it's not that. You need to let go everything to be as it is. To let your mind, your brain, your body, your thinking to work as it is. Don't interfere with it. And then when I have that perspective and understand this new meaning, my awareness, my mindfulness work in totally different way. To aware, to mindful, to conscious that I stay in the status or in the state to let everything as it is, not come and go. There is nothing go, there is nothing come, but let it be. And don't be it by yourself. That's my answer and conclusion.
Yeah. Uh, so it's actually the same as you answered, uh, Khun Prabat, when you, it's like your mindfulness before was different from now, where before your mindfulness was intentionally doing something mindfulness, but now it's mindfulness without intention.
เขาบอกว่าก็เหมือนที่คุณพี่เอ่อพี่อธิบายคุณพระบาทก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะว่าก่อนหน้านี้คำว่า
Yep.
mindfulness คือการฝึกสติของพี่อ่ะมันมีตัวตนเข้าไปทำ
ครับ ใช่ใช่
ตอนนี้มันคือการฝึกสติแบบไม่มีตัวตนเข้าไปทำก็คือปล่อยให้ธรรมชาติเป็นของมัน
ครับ แต่แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ it's not one hundred percent it's not pure it I'm just the newbie. I'm starter from this part, but I love it. I think this is a part for real. Yeah.
My last question.
งั้นเดี๋ยวแปลไทยสลับแป๊บนึงนะคะ ก็เขาก็บอกว่าแต่เขายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเขาเป็นคนเพิ่งมาเริ่มต้นเรียนรู้ใหม่กับหลวงตาเขาก็กำลังแต่เขาสนุกกับการเรียนรู้มากๆแล้วก็กำลังเดินทางไปในเส้นทางค่ะ
ขออนุญาตถามเพิ่มเติมค่ะ
ครับ
คือจากตะกี้เนี้ยค่ะ ที่พี่พูดถึงแบบบทบทสรุปที่มันเกิดขึ้นเนอะทีเนี้ยอยากจะให้พี่ลองเหมือนแบบยกตัวอย่างประสบการณ์ตรงที่มันเกิดขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บางคนอ่ะอาจจะจมติดอยู่กับแบบความลังเลสงสัยเนอะบางคนอาจจะจมติดอยู่กับแบบความเศร้าความทุกข์ หรือว่าบางคนอาจจะกำลังจมอยู่ในกับความโมโห โดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวค่ะ อันนี้พี่มีคำแนะนำให้กับแบบเพื่อนๆยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นสไตล์ผมนะฮะ จนตอนนี้ก็ยังคงสไตล์เดิม สมมุติว่าไม่สมมุติอะเคยมีเหตุการณ์หนึ่งในอดีตนะครับผมไปงานเผาศพของเพื่อนที่รักคนหนึ่งนะครับ เป็นเผาศพพ่อไม่ใช่เผาศพเพื่อนเผาศพพ่อของเพื่อนนะครับแล้วเพื่อนคนนั้นเนี่ยเศร้ามากรักพ่อมากนะครับแล้วมาถามผมบอกว่าเขาควรจะทำใจยังไงผมบอกเศร้าไปเลย เพราะว่า ถ้า ไปกั้นอาการเศร้าอาการเศร้าไม่หายแล้วมันจะวนกลับ สองถ้าเปิดรับ ผมผมมีความรู้สึกอย่างนี้ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนแม้ฟังหลวงตาแล้วก็คือ คือการที่เวลาเราจะเข้าใจอะไรสักอย่างหนึ่ง เราต้องเปิดรับให้มันเต็มที่ก่อน แต่การที่เข้าใจหลวงตาเนี่ยเวลาเปิดรับ มันจะเป็นการเปิดรับอีกแบบหนึ่งผมพูดไม่ถูกยังอธิบายคำนี้ไม่ได้ พอพอกล้าปล่อยให้มันเข้ามาแล้วกล้าปล่อยให้ตัวเองรู้ว่าจมด้วยยอมรับทุกอย่าง จุดสำคัญมีแค่เงื่อนเดียว ถ้าไม่ตีความว่าแย่ไม่ตีความว่าห่วยไม่ตีความว่าเสียไม่ตีความว่าไอ้ที่เป็นอย่างเงี้ยถือว่าตัวเองใช้ไม่ได้ ถ้าเอาตัวนั้นออกไป แล้วให้สิ่งที่เข้ามาเนี่ยโดยไม่ไม่ต้องไปคือมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันไม่ต้องไปตีความว่าเราเศร้าไม่ได้นะ เราโกรธไม่ได้นะเราจมไม่ได้นะ แล้วปล่อยให้มันจมรับรองถ้าเรารู้ตัวว่าเรากำลังจมอยู่ไม่มีใครจมนาน จริงๆเข้าหลักหลวงตาเป๊ะเลยคือถ้าปล่อยให้มันเป็นไป รับรองสิ่งนั้นยังไงก็ดับ มันจะเข้าหลักพอดีเลยอะฮะแต่ว่ามันจะพูดให้ฟังง่ายหน่อยคือเปิดรับ embrace แล้วก็ให้มันเข้ามาแล้วก็รับเต็มที่เจ็บปวดให้เต็มที่ แต่ก็อย่าถึงขนาดเป็นมาโซคิสที่เจ็บแล้วเจ็บอีกอะไรเงี้ยมันก็จะติดไปอีกทางนึงคือของผมไปฝั่งนั้นเพราะว่าผมเป็นคนประเภทใช้กำลังเยอะชอบความเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยผมเวลาปฏิบัติก็จะต่างกับชาวบ้านนิดนึงมันจะพลิกตรงข้ามหน่อยแต่ก็ ความเห็นผมนะก็ประมาณนี้ครับฮะ ครับ
Uh, so I wanna ask a question. So are there times that you notice your knowing mind isn't neutral, and how do you understand this situation?
เขาอยากจะถามว่ามันมีเอ่อทรายเหมือนมีอะไรให้สังเกตไหมว่าตอนนี้จิตมันเป็นปกติอยู่ คือเป็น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 ปกติเป็นตรงกลางพอดีมันมีทรายอะไรที่สังเกตสิ่งนั้นไหม
อันนี้หลวงตาสอนไว้ หลวงตาหลวงตาบอกว่าการเป็นอุเบกขาไม่ใช่ไปทำให้จิตมันเป็นกลางๆว่างๆไว้ อาการเป็นกลางจริงคือปล่อยให้ความรู้สึกไม่เป็นกลาง อยู่ตรงนั้นแล้วถ้ามันทนไม่ได้ก็รู้ด้วยว่าทนไม่ได้แล้วก็ปล่อยให้อาการทนไม่ได้ที่ซ้อนอาการไม่เป็นกลางนั้นเกิดขึ้นด้วย อันนี้สำหรับผมนะอันนั้นอะนิวทรัล แต่ถ้าสมมุติว่าไปทำให้ใจไม่รู้สึกอะไรอันนั้นไปติด ความรู้สึกฝั่งไม่รู้สึกอะไรเป็นติดแบบหนึ่ง นิวทรัลจริงๆต้องเป็นลักษณะปล่อยให้มันไม่นิวทรัล และปล่อยให้มีอาการชอบใจไม่ชอบใจในนิวทรัลนั้นแต่รู้อาการชอบใจไม่ชอบใจนั้น แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างเงี้ยฮะยังเข้า concept เดิมเลยเวลาใช้คำตอบหลวงตาง่ายมากเลย
อยากขอเสริมค่ะ
รู้สึก โชคดีมากเลยค่ะที่วันนี้อยู่ที่นี่ อยากจะบอกพี่ว่าพี่เป็นคนจริงมากเลยค่ะอนุโมทนาสาธุ เพราะพี่ก็มีความรู้มาก รู้มากปฏิบัติมาก็มากแต่ว่าพี่เป็นคนจริงที่ ก้าวข้าม อัตตาตัวตนเหล่านั้นหรือทิ้งทุกอย่างอะค่ะที่พี่บอกว่า set zero อะค่ะ อนุโมทนาสาธุมากเลยค่ะ
ขอการครับ อยากถามพี่หรือว่าสักสองสามท่านก็ได้ว่าใครพร้อมที่จะตอบ คือการรู้สึกตัวทั่วพร้อมหรือคำว่า awareness เนี่ยหรือการอยู่ปัจจุบันเนี่ย มันคืออะไรฮะในความหมายของแต่ละท่านนะฮะ
เอาความหมายของผมนะฮะ จริงๆคือผมรู้สึกว่าภาษามีกับดัก คือเวลาพูดว่ารู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยถ้าไม่มีครูบาอาจารย์มาอธิบายนะแล้วแปลแบบตรงๆเลยนะโอ้ฉันต้องรู้สึกตัวตั้งแต่เส้นผมยันปลายเท้าผมก็เคยเข้าใจอย่างนั้น แล้วมันผมพยายามมาหลายปีแล้วมันรู้สึกมันเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่ผมเห็นดีที่สุดคือ เคยเห็นนะตัวเองเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนหุ่นวอลอีอ่ะคือไม่มีหัวไม่มีขาแล้วมันจะเป็นแค่ลำตัวอย่างเงี้ยแล้วมีแขนนอกนั้นจะโล่งๆหน่อยผมบอกเออเนี่ยรู้ตัวทั่วพร้อมเวอร์ชั่นผม แต่ผมก็ยังรู้สึก มันมีอะไรเล็กๆอยู่พอมาฟังหลวงตาเลยรู้สึกว่าจริงๆรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ย คือ มันเป็นอาการ รู้สึกโดยไม่มีตำแหน่ง แต่รู้สึกทั่วๆบางทีบางครั้งมันอาจจะรู้สึกถึงกายบางครั้งก็ไม่จับกาย แต่มีความรู้สึกเป็นสติพร้อมมูลบางทีก็รู้หลายอย่างคืออันเนี้ยผมจะแปลกๆนิดนึงคือผมมีความรู้สึกเวลาจิตมันรู้อะไรมันรู้ได้พร้อมๆกัน พอมันรู้พร้อมๆกันเนี่ยพอรู้ตัวทั่วพร้อมมันไม่จำเป็นต้องรู้อย่างเดียวแคบๆมันจะรู้กว้างๆแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วก็มีอาการแบบตื่นตื่นคือมันผสมมันมีหลายอย่างมันเกิดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้แต่มันจะต้องเกิดร่วมกันอาการตื่นรู้อาการรู้ตัวทั่วพร้อมแล้วอาการรู้กว้างๆแบบไม่จับจุดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นพร้อมกัน แต่คำเนี้ยมันไม่นิยามโดยภาษาอังกฤษเพราะว่า awareness กับ mindfulness เนี่ยสามผม awareness เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว mindfulness เป็นศัพท์ที่เข้ามาเพื่อให้เกิดภาวะตั้งใจเจริญสติอันเนี้ยความเข้าใจของผมในศัพท์นะ แต่แต่แต่โดยพอเราเป็นคนไทยเนี่ยผมก็เลยรู้สึกมันสื่อสารง่ายกว่าตรงที่ไม่ต้องใช้ศัพท์นั้นก็ได้ใส่เข้าไปตรงๆตรงที่ว่ารู้กว้างๆ ปล่อยให้มันเป็นไปแล้วก็ มีอาการตื่นรู้อยู่ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับครับฮะ
ของเบลก็คือว่าพี่ฮิมเนี่ยจะสอนคำหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองอะชอบมากก็คือว่าคำว่ารู้ตัวทั่วพร้อมของแต่ละคนเนี่ยมันรู้สึกไม่เหมือนกันที่มันเกิดขึ้นกับเราแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอย่างของเบลอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่ที่ครั้งแรกสุดที่รู้จักคำว่ารู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยคือตอนที่เดินจงกรมแล้วพี่ฮิมชี้ให้เห็นว่าไอ้ความรู้สึกที่มันรู้ทั้งตัวเดินไปอย่างนี้แหละ มันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือมีตั้งแต่หัวจรดเท้าแต่ว่ามันไม่มีว่าอ๋อเป็นผมเป็นตาเป็นหูเป็นแขนแต่มันก็เหมือนกับเวลาที่เราเดินแล้วเราก็รู้ทั้งตัวเดินไปแบบนี้ค่ะแต่ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปเริ่มเพ่งว่าอ๋อรู้ตัวทั่วพร้อมมันก็คือต้องรู้ตั้งแต่หัว ตัวแขนขาจรดทั้งเท้าอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะมันก็คือเป็นการเพ่งเฉพาะเฉพาะจุดไปแล้วมันจะไม่ใช่การรู้ตัวทั่วพร้อมแต่ว่าของคนอื่นเป็นยังไงนี่ต้องส่งไมค์ต่อ
ก็คือคือคือไม่ต้องมีความพยายาม
ใช่ค่ะ
อือฮึ
คือถ้าตอนที่เราจังหวะเป็นธรรมชาติโดยที่เราไม่ได้หลงจังหวะนั้นก็คือรู้ตัวทั่วพร้อมแล้วรู้แค่ไหนก็คือแค่นั้นมันจะไม่มีอาการเข้าไป ค้นหาควานหา
ตั้งใจหรือพยายามหรืออยากให้มันเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะถ้าตั้งใจเมื่อไหร่มันก็คือเป็นการเพ่ง ใช่ค่ะ ขออนุญาตเอ่อเล่าอีกนิดหนึ่งด้วยนะคะคือประทับใจที่พี่ฮิมตอบเรื่องของการที่หลวงตาชี้สภาวะแล้ว พี่ฮิมไม่โกรธค่ะคืออยากจะบอกว่าจริงๆลูกพี่เราเนี่ยนะคะก็คือเป็นมีมีหัวโขนเป็นลูกพี่ก่อนก่อนที่มาที่นี่แล้วการที่พี่ฮิมโดนหลวงตาชี้แล้วแล้วพี่ฮิมแบบสามารถที่จะรับได้แล้วก็เอามาพัฒนาปรับปรุงเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจอย่างมากสำหรับคนที่เหมือนกับมีหัวโขนเยอะแล้วก็ สามารถที่จะรับคำ คำสอนจากครูบาอาจารย์ได้โดยที่น้อมรับอะค่ะแล้วมาพัฒนาก็แบบเออกราบอนุโมทนาพี่ฮิมด้วยค่ะ
รู้ตัวทั่วพร้อมในฉบับคนทำงานนะคะ คนทำงานก็คือรู้ตัวว่าทำงานก็คือรู้ตัวในชีวิตประจำวันแต่ว่ามันจะต่างกับตอนที่ไม่รู้ตัวนิดนึงตรงที่ว่า บางทีมันหลงไปคิดนะคะมันมีเรื่องแบบสมมุติเราเราเช็ค Facebook เราอยู่เงี้ยค่ะเพื่อที่จะแบบเช็คฟีดว่า โฆษณาเราขึ้นไหม แล้วมันก็จะมีอย่างอื่นเข้ามาเราก็หลงไปเฮ้ยฉันต้องไปกด Shopee อันเนี้ยรู้ตัวละ ว่ามันไม่ได้รู้ตัวทั่วพร้อมจริง มันจะมีโมเมนต์แบบนี้ค่ะเกิดขึ้นบ่อยๆในในชีวิตประจำวันหลังจากที่หลวงตาเมตตาชี้แนะครั้งที่แล้วนะคะแล้วก็ในขณะที่จิตมันว่างอะค่ะ การรู้ตัวทั่วพร้อมก็คือมันเห็นแยกระหว่างออกมาเป็นขันธ์กับตัวที่มันรู้อะค่ะมันแยกกัน ค่ะโดยที่ไม่ต้องไปเจตนามันมันเห็นธรรมชาติค่ะ อันนี้เกิดจากการที่ฝึกตามที่หลวงตาเมตตาแนะนำค่ะ
ก็คือไม่หลง ไม่หลงไปกับสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากที่ตรงหน้าเรา
หลงก็รู้ว่าหลงไปด้วยค่ะใช่ค่ะ
หมายถึงอันแรกหลงก็รู้ว่าหลง ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ของของยุ้ยก็แค่รู้สึกค่ะแบบ คือหลังจากที่ฝึกตามหลวงตาเนี่ยก็รู้สึกตัวได้ง่ายขึ้นมันจะรู้แบบสบายสบายหลวมๆอย่างสังเกตว่าถ้าเรารู้เนี่ยตอนนี้ทุกคนลองรู้สึกว่าตัวเองนั่งอยู่ไหมคะหรือคิดว่าตัวเองยืนคือมันก็รู้ขึ้นมาเลยใช่ไหมคะว่านั่งอยู่ หรือพยักหน้าอยู่เนี่ยมันก็แค่รู้สึกอันนี้มันจะรู้สึกแบบเบาๆอะค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราแบบตั้งใจเพราะเราเป็นนักภาวนาใช่ไหมคะมันจะมีจังหวะที่แบบขยันน่ะฉันจะรู้สึกตัว มันก็แน่นขึ้นมาเลยอันนี้เราก็สังเกตด้วยตัวเองว่าเนี่ยเรามีความพยายามใส่แรงลงไปอันเนี้ยเราจะแยกเป็นว่าอันไหนหนักอันไหนเบาว่าเราก็คลายของเราเองเพราะว่ามันไม่มีใครมานั่งประกบแล้วก็ใส่สติคือเข้าไปแบบนี้หลงก็แค่รู้ว่าอ่ะหลงไปแล้วนะคะพอฝึกใหม่ๆมันก็เป็นแบบนี้แต่ว่าสติเราจะไวขึ้นเราจะเห็นแบบหลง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 แล้วกลับมาหรือว่ามีสติมากขึ้นมีสติแบบแน่นๆรู้รู้ตัวทั่วพร้อมมันไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งตัวรู้บางส่วนก็ได้รู้ว่ามือขยับรู้ว่าพยักหน้าฟังอยู่รู้ว่านั่งอยู่รู้ว่ากำลังเดินไปหาเพื่อนรู้ว่ายืนคุยกับเพื่อนรู้ว่าเข้าห้องน้ำนั่งถ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกได้รู้สึกได้เท่าที่รู้สึกไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะ เราจะมีศิลปะในการแบบผ่อนหนักผ่อนเบาของเราเองถ้าแบบเราก็ฟังทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ มันมันจะค่อยๆเติมสติไปอยู่ว่าแค่รู้สึกรู้สึก แค่เนี้ยค่ะ